ครับสวัสดีครับเรามาดูวิธีการสร้าง Facebook กลุ่มนะครับ Facebook group นะครับสร้างรายวิชายังไงนะครับ ดูตัวอย่างตรงนี้แล้วครับอันนี้เป็นกลุ่มFacebook กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับตรงนี้ นะครับก็จะมี สามารถทำหน่วยการเรียนได้นะครับหน่วยการเรียน ลองคลิกเข้าไปดูครับหน่วยการเรียน นะครับก็จะแบ่งเป็นหน่วยๆเป็นบทๆนะครับ ในนั้นก็จะมีงานย่อยๆของแต่ละบทนะครับ บท 2 ในบท 2 มีเนื้อหาแต่ละย่อยๆของบท 2 นะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีหลายๆบทเราสามารถใส่ได้นะครับเราสามารถใส่ได้ โอเคเมื่อเราคลิกไปที่ หน้าหลักของ Facebook กลุ่มนะครับ ก็จะมีงานต่างๆที่เรา สั่งไว้นะครับสั่งไว้สามารถ ทำเป็นประกาศได้นะครับ อันนี้ทำเป็นประกาศ ให้นักเรียนทราบนะครับมีงานอะไรบ้างยังไงนะครับ ลักษณะก็จะมีใส่เป็นแยกเป็นบทได้นะครับเป็นบทได้ แล้วก็ นักเรียนก็ มันจะมีข้อความนะแจ้งเตือนนะครับไปที่นักเรียนเวลาเราสั่งงานอะไร ซึ่ง Facebook เนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่ก็ใช้กัน ทุกคนอยู่แล้วนะครับก็ประยุกต์ใช้มาใช้ในการเรียนการสอน นะครับ ทีนี้เรามาดู วิธีการสร้างกันเลยนะครับ โอเค ปึ๊บเราออกมาหน้าแรกก่อนนะครับ เราก็ไปเพิ่ม ตรงนี้นะครับกลุ่ม นะครับแล้วก็สร้างกลุ่ม นะครับตรงนี้ ตั้งชื่อกลุ่มเป็นรายวิชาของเรานะครับ โอเคอันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็นรายวิชา ของที่ อาจารย์อยากจะตั้งนะครับ นี่ผมตั้งชื่อทดสอบนี้เราก็ใส่ชื่อ นักเรียนไปสักหนึ่งคนนะครับที่จะเข้ามาเรียนวิชานี้ โอเค นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ให้เลือกเป็นส่วนตัว นะครับ เป็นส่วนตัว นะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวก็คือให้ดูได้เฉพาะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ถ้าเป็นสาธารณะเนี่ยคือคนข้างนอกสามารถเข้ามาดูได้โอเคเราตั้งเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้คือปักหมุดให้มันขึ้นมาโชว์ด้านซ้ายนี้ นะครับสร้าง อันนี้ปักหมุดไว้เกินแล้วนะครับเดี๋ยว ต้องไปลบปักหมุดด้านข้างออกก่อนโอเค นะครับเราชื่อกลุ่มว่า ทดสอบนะครับ คลิกปุ่มสร้างครับ โอเค ข้อแตกต่างระหว่าง Facebook กลุ่มธรรมดานะครับกับFacebook กลุ่มที่มีรายวิชาจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยนะครับ เมนูด้านซ้ายยังไม่มี ที่สามารถทำเป็นบทๆได้ต้องมาคลิกตรงนี้ครับ เพิ่มเติม ตรงที่3จุดตรงนี้ ปั๊บ นะครับเราจะเพิ่มให้เป็น Facebook เป็นหน่วยการเรียนนะครับ คลิกตรง3จุด แก้ไขการตั้งค่ากลุ่มนะครับ โอเค จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง มาคลิกเพิ่มตรงนี้ครับ หน่วยการเรียนรู้ทางโซเชียลนะครับตรงนี้ เพิ่มปุ๊บ โอเค นะครับ จากนั้นให้ทำการบันทึก นะครับ ทีนี้หน่วยการเรียนรู้ด้านซ้ายเมนูด้านซ้ายก็จะปรากฏขึ้นแล้ว นะครับ เราก็เพิ่ม หน่วยการเรียนแต่ละบทได้เลยนะครับคลิกเข้าไป โอเคสร้างหน่วยการเรียนรู้ นะครับ บทที่1บทที่1เรื่องอะไรท่านก็ว่าไปนะครับ พิมพ์เข้าไป โอเคคลิก สร้างหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับจากนั้นให้เราใส่ ว่าในหน่วยที่1นั้นจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น สมมติ เราให้สร้าง Facebook เพจ Facebook เลยครับ งาน สร้างเพจ Facebook งานเพจ Facebook ภาษาอังกฤษ ติดแคปล็อก เฟซ โอเค จากนั้น เราสามารถ ใส่รูปหรือใส่สื่ออื่นนะครับ ใบงานสร้างเพจ Facebook เดี๋ยวดูรูปนิดนึง ตัวนี้นะครับยกตัวอย่างตัวนี้เราก็เตรียม รูปเอาไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำอธิบายลงไปตรงช่องนี้นะครับ ปึ๊บให้นักศึกษาอะไรก็ว่าไป นะครับ รายละเอียดของใบงานนี้ติดแคปล็อกเดี๋ยวนะ สมมตินะครับ โอเค เมื่อเราโพสต์ไปปุ๊บ งานของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่คำอธิบายตะกี้ถ้าก็พิมพ์เพิ่มเอา อันนี้ให้นักศึกษาเปิดช่อง ให้ เจ้าหน้าที่งาน นะครับอาจารย์ในแผนกภาควิชาต่างๆจะทำ Facebook สื่อการเรียน ในช่องติดต่อสื่อสารออนไลน์สำหรับนักเรียนผู้ปกครองนะครับ ประมาณนี้ เมื่อเราคลิกไปที่หน่วยการเรียนเนี่ยปุ๊บมันก็จะมีโชว์ขึ้นมานะครับเป็นบทที่1มีงานที่1ตรงนี้ นะครับเราก็ไปเพิ่มงานได้ครับงานที่2ในบทที่1ก็พิมพ์เพิ่มตรงนี้ ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม สมมุติ ในนี้นะครับสามารถแทรกไฟล์ได้ นะไม่เกิน100 เมกเราจะใส่ไฟล์ PowerPoint หรือไฟล์ PDF เนื้อหานะครับ หรือจะเป็นการสร้างคำถามนะครับสร้างคำถามสร้างข้อสอบ นะ สมมติ แบบทดสอบบทที่1นะครับ โอเค คะแนนที่ผ่านสมมติ 50% โอเคใส่คำถามเลยครับ สมมตินะครับข้อสอบนี้ไปหาใส่เอง1บวก1นะครับ เท่ากับ นี่ใส่เข้าไป 2 ตัวเลือกที่2 3นี่เพิ่มตัวเลือกที่4ครับ4เพิ่มตัวเลือกที่5ตัวเลือกที่4 5นะครับแล้วติ๊กข้อถูกไว้ โอเค ให้อธิบายว่าคำตอบนี้ทำไมถึงถูกนะครับ โอเคประมาณนี้ลองเพิ่มอีกข้อหนึ่ง ข้อที่2นะครับ2บวก3เท่ากับ โอเค เปลี่ยนข้อมั่ง7 6 5 4โอเคข้อ5ถูกประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สมมติเรามี2ข้อแล้วกันเราสั่งไว้ ต้องสอบผ่าน 50% นะครับ คลิกที่เรียบร้อย ทีนี้เราไปดู นะครับ แบบทดสอบประเภท1นะครับลองทำแบบทดสอบดู ปั๊บคลิกเข้าไป โอเคแล้วก็ทดลองตอบดูนะครับ ปึ๊บ ถัดไป ข้อที่2ครับสมมติตอบผิด ส่ง ไปเรียบร้อยแล้ว นะ โอเค คุณทำแบบทดสอบด้วยคะแนน 50% ทำแบบทดสอบซ้ำหรือดูคำตอบด้านล่างนะครับ นี่ถ้าจะทำใหม่นะครับ อันนี้ดูคำตอบ โอเค ก็จะมีเฉลยให้ดูนะครับ หรือจะทำแบบทดสอบใหม่ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดการทำเนื้อหาในส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวค่อย คุยกันอีกทีนะครับ ขอคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ